สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็กแชนแนลนะคะ วันนี้ป้าเล็กก็มีเมนูผัดผักธรรมดาธรรมดามานำเสนออีกแล้วนะคะ นั่นคือผัดถั่วลันเตาหมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีหมูสามชั้นนะคะ สวยๆเลยค่ะ ถั่วลันเตานะคะ กระเทียมพริกค่ะ เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีซอสหอยนางรมค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ อันดับแรกเราก็มาตัดควั่นถั่วลันเตาออกก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะตัดตรงนี้นะคะ ตัดแล้วเราก็ดึงนะคะ เพราะว่าด้านบนนี้เขาจะแข็งๆนะคะ เราตัดออกมันจะทำให้เรารับประทานง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนป้าเล็กตัดเสร็จนะคะ เสร็จแล้วเราก็หั่นครึ่งนะคะเนี่ยค่ะ หั่นครึ่งแบบนี้นะคะ หรือว่าใครชอบยาวๆก็ทั้งฝักแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ถั่วลันเตาของเราก็เด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาหั่นหมูกันนะคะ ใส่น้ำมันสำหรับผัดเลยนะคะ กระเทียมหอมแล้วใส่หมูเลยค่ะ เพิ่มรสชาติให้สามชั้นนะคะ ใส่ซอสลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ถั่วลันเตาเลยนะคะ เบาแก๊สลงค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ซอสหอยค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ1ช้อนชาค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเร่งไฟนะคะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดถั่วลันเตาของเรานะคะ แค่นี้เราก็จะได้ถั่วลันเตาเขียวๆกรอบๆอร่อยๆไว้รับประทานแล้วนะคะ ผัด <coughs> ผัดถั่วลันเตาหมูสามชั้นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าเล็กนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ